สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้มาให้ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ คืนนี้ที่สิบเจ็ด พรุ่งนี้ออกสิบเจ็ดเดือนหกปีหกสี่นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ดาวโจนส์นะคะสิบบนนะคะ บนเด่นตรงนี้เลยค่ะสี่ห้าหก สี่ห้าหกแปดสองค่ะเพื่อนๆ สี่ห้าหกแปดสองนะคะ เด่นตัวนี้นะคะ เราจับให้เด่นสี่ชุดนะคะ หกแปดสี่ สามตัวค่ะ จับให้สี่ชุด เพราะฉะนั้นเราให้ที่ สี่นะคะ สี่รองด้วย สี่รองแปดนะคะ ฟันสี่รองแปดนะคะ สี่แปดนะคะ สี่หกค่ะ กันสี่เก้านะคะ แล้วก็สี่สองนะคะ เด่นๆของเขา นะคะ ถ้าไม่มาสี่สี่นะคะ เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแปดหกนะคะ แปดเก้าหนีไปกลับหัวนะคะ แล้วก็แปดสองค่ะ แปดสองแล้วก็แปดสี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เด่นของเขาแปดชุดนะคะ เก้าชุดกับตัวเบิ้ลนะคะ นะ ตัวนี้เด่นๆของเขาขอให้แตกนะคะ เด่นมากมายหกแปดสี่นะคะ ถ้านี่หนีเป็นเก้าแปดสี่นะคะ กลับหัวเอานะคะ ตัวนี้ แล้วก็เก้าแปดสี่เด่นๆเราว่ามันจะมาสี่หกสี่แปดนะคะ สี่หกสี่แปด ตัวนี้สี่แปดมีแล้วนะ มีแล้วเราก็เอาเป็น เอ่อ หกสองสองหกนะคะ ตัวนี้เป็น หกสองนะคะ ขอลบก่อนนะคะ ตัวนี้หกสองนะคะ ตอนนี้มันซ้ำนะคะ นี่เป็นหกสอง นะ กลับหัวกันเอานะคะ ตัวนี้เด่นหกแปดสี่แล้วก็หก แปดสองค่ะ หกแปดสี่หกแปดสอง หกแปดสี่หกแปดสองนะคะ จับเอานะคะ เด่นของเขาหกแปดสี่นะคะ ถ้ามาด้วยกันนะ ถ้ามาด้วยกันก็แตกเลยนะคะ ถ้าแยกกันกลับหัวตัวนี้ก็ยังแตกนะคะ ต้องกลับหัวเอานะคะ นะ ไม่งั้นก็หกแปดสองนะคะ สองมาแทนสี่นะคะ ก็อกหกแปดสอง หรือไม่ก็แปดสี่สองนะคะ นี่เลยเลขเด่นของเขานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ชุดนะคะ ให้สี่ สี่ สามตัว ให้สี่ชุดนะคะ สิบบนเราตรงนี้เลยนะคะเรามาลุ้นกันนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะ ขอให้แตกค่ะพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะดาวโจนส์ธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะตัวนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะตัวนี้ เป็นเลขวิเคราะห์ผิดถูกประการใดขออภัยค่ะนะคะ ตัวนี้วิเคราะห์ให้ดูให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย น้องแมวเราวิ่งไปไหนกันนะตามไปดูน้องแมวก่อนนะคะ วิ่งเหมือนตกใจอะไรวิ่งออกไปข้างนอกค่ะ